น้องขอโทษน้องๆด้วยนะครับ ดีจีชูชูนะดอองอดองไม่เอกดอง ดองดองเออผีดองดองมาครับผมเกมแรกสาย A วันนี้รอบตัดสินของสาย A ครับกับ นิคมเออครับเน็กเทอร่าครับผมเกมที่หนึ่งพร้อมแล้วไปบูย่ากัน สาย B อีกหก clan สาย C อีกหก clan แล้วก็สาย D อีกหก clan นะครับเพื่อ ดี เอ็น ตรงนี้เสียลูคัสไปแล้วเสียสมิงเปียไปสองเลยครับ ดี เอ็น ตรงนี้ พี ที เฮียทอมนทิดาแล้วตรงนี้ยังไงยังไงยังไงแล้วชกอยู่เอาละหาปืนไม่เจอครับตรงนี้ วี เค เสียไปอีกหนึ่งแล้วเหลือไปจ่อเข้าไปยังไงยังไงครับตัวไกลตรงนี้ใครคนเดียวคนเดียวยังไง วี เค วี เค เอาเลยครับแล้วเรียบร้อยครับผมตรงนี้เรียลิตี้หรือ วี เค จบสิบไปก่อนเลยครับผมจีลุงตุ๊กครับตรงนี้ยังไงแล้ว วี เค เหลือคนเดียวครับ บี ดี จี จี เจอกับใครแล้วมีระเบิดอัดมาแล้วครับเรียลิตี้หรือเปล่าพี่ซิงหรือเปล่าตรงนี้คุ้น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 นั่นแหละครับตรงนี้ออนิกมาแล้วออนิกระปาระเบิดไปก่อนนัดดึงยังไงตรงนี้แล้วโดนอัดเข้าไปยังไงดีจีดีจีโดนอัดไปอีกทีหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วจบเก้าไปครับผมดีจีตรงนี้การหรือของเรียลิตี้จ้าเรามีนายสแนปเข้าไปตรงนี้อัดเข้าไปอีกเม็ดนึงเอาเลยครับแล้วเจาะเข้าไปตรงนี้ยังไงลานล่างตรงนี้ยังครับก็อยู่เอาเลยครับแล้วลูก้าโดนสู้กันมาเจ็บเจ็บเลยแล้วสับเข้าไปโดนไปเก้าสิบห้าอัดเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งเอาดีบิ๊กแบร์เสียลูก้าไปก่อนแล้วครับโดนอัดหลังเข้ามาดีเอ็นสมิงตรงนี้จากจากสมิงแล้วเสียตูตาไปหนึ่งครับตรงนี้ ดี เอ็น ยังไงดีสแนปเข้าไปสมิงเลงอยู่เปิดเข้าไปสแนปเข้าไปสแนปเข้าไปเอาแล้วครับแล้วเก็บยูดีมาได้ครับยูดีไหนไปครับผมตรงนี้ยังไงแล้วพี่เบนซ์ดาวลงไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วเหลือท็อปทูท็อปทูสแนปเข้าไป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 โกดโคโนมาเอาดิครับอ่านเข้าไปตรงนี้เอาดาวไปอีกหนึ่งครับตรงนี้ดาวไปสี่เลยครับตรงนี้เอาดิครับนี่เจอใครแล้วโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอาดิครับเฮียทอนเฮียทอนเปิดเข้าไปแล้วเรียลิตี้ตรงนี้เจอกับพีทีครับแล้วน้องซิงซิงโดนไปดูตรงนี้เก็บพีทีเอ่อเรียลิตี้มาได้หนึ่งแล้วตรงนี้ออนิกโดนอัดเข้ามาครับตรงนี้ยังไงอัดเราเก็บเฮียเฮียทอนมาได้ครับตรงนี้พิงครับตรงนี้เอาดิครับเรียลิตี้ตรงนี้เปิดหัวไปโดนไปร้อยสิบห้าครับผมเอาดิครับเรียลิตี้ยังไงดีตรงนี้อัดเข้าไปทิ้งเอาเลยครับตรงนี้เราดาวลงไปด้วยครับตรงนี้พีทีเก็บคืนมาได้มาครับผมยังไงดีไก่ตันเราโดนสวนกลับมาไก่ตันไก่ตันอัดเข้าไปติดไอวอลอยู่ใต้วอลไปทีนึงครับตรงนี้ยังไงไก่ตันโดนอัดเข้าไปเอาเลยครับแล้วเก็บโอเวอร์เรียมาได้เอาดิครับผมดีเอ็นตรงนี้ตรงนี้ยังไงเอาดิครับปูเรียนตรงนี้สับเข้าไปครับผมแล้วเก็บ เป็นแปดอีรีบไปแล้วแล้วเปิดหัวเข้าไปคมๆเลยครับตรงนี้เก็บนาทีเอาแล้วครับแล้วสับเข้าไปอีกทีหนึ่งดีเอ็นเพิ่มมาชุบก่อนไหมแล้วเหลือฮีทอนกับทาเครุสองคนเท่านั้นเอาแล้วครับแล้วก็สองเลยแล้วลูก้าเก็บผีไทยมาได้ครับผม อ่าบีตรงนี้เก็บมาหนึ่งอีวิมครับแบรอมเอาเลยครับแล้วรีเพย์ตรงนี้ดาวตรงนี้เลงเลงเอาเลยครับลบแล้วเก็บเจ้าชายมาได้ครับบิ๊กแบร์ตรงนี้เอาเลยครับปะทะกับอาร์บีตรงนี้อาร์บีเสียไปสองเสียลูคัสไปแล้วชุบกลับมาได้ครับดีเอ็นตรงนี้อ่านเข้าไปครับผมว่าไงใกล้ตันกลางไอวอลไปทีนึงเก็บมาได้เก็บพีทีเฮียทอนมาได้ครับตรงนี้พีทีเฮียไปแล้วครับผม เอาเลยครับตรงนี้ยังไงดีตรงนี้เอาเลยครับแล้วจ่อเข้าไปครับตรงนี้ว่ายังไงเจ้าวีพีดุกดิกตรงนี้เก็บพีทีนาทีมาได้ครับนาทีตรงนี้เสียไปอีกหนึ่งจบไปอีกหนึ่งตีครับผมตรงนี้มาดูกันบ้าง เราโดนซ้ายโดนขวาหรือเปล่าเราสับสไนเข้าไปเจ้าวีเลงอยู่ครับตรงนี้ยังไงขาโผล่หรือเปล่าเอาเลยครับเราเลิฟดูตรงนี้เก็บเรียลิตี้มาได้เรียลิตี้ตรงนี้เลงอยู่เลงอยู่ยังไงเอาเลยครับเราตรงนี้เจ้าชายเก็บมาได้อีกหนึ่งก็สับหัวเข้าไปสามสิบสองแล้ว เค โอ ตัวตัวตรงนี้เสียไปหนึ่ง เค โอ เสียไปหนึ่งตรงนี้เอาเลยครับตรงนี้ว่ายังไงไก่คุงโดนสแนปสายขวามาเลยตรงนี้เอาแล้วดาวลง เค โอ ตรงนี้ อาร์ บี สแนปเข้าไปสแนปเข้าไปครับผมยังไงเจ้าชายเจ้าเข้าไปครับตรงนี้เจ้าวีเจ้าวีเลงอยู่กด skill เข้าไปเลงเข้าไปโดนไปอีกเม็ดสับเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งสับเข้าไปโดนไปเก้าสิบห้าสับเข้าไปโดนร้อยสามสิบสองเอาเลยครับเราเก็บ เค โอ ตาตูนมาได้ครับตรงนี้เราโดนสวนกลับมาครับตรงนี้เอาเหลือคนเดียวนะตรงนี้เอาเลยครับ ดี เอ็น สู้เหมือนกันสมิงมือสไนสับเข้าไปสับเข้าไปแล้ว ดี เอ็น ตรงนี้กับอาร์บีมิงยังสับอยู่สามิงยังสับอยู่สับเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งเอาอัดเข้ามาตรงนี้แล้ว อาร์ บี โดนเข้ามาตรงนี้เอาเลยครับเราเก็บเรียลิตี้มาได้ยังไงดีเจ้าชายอัดเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งยังติดไอวอลแล้วกดเข้ามาตรงนี้เอาเลยครับสับเข้าไปอีกทีหนึ่งยังไงยังไงดีเรียลิตี้เรียลิตี้แล้วปิดไอวอลไปก่อนครับตรงนี้เอายังไงครับแล้วเจ้าชายเก็บมาก่อนหนึ่งอีกแล้วตรงนี้เจ้าบีโรดาวลงไปครับ อาร์ บี เสียไปหนึ่งเรียลิตี้ตรงนี้ ดี เอ็น เก็บ อาร์ บี มาได้อีกหนึ่งครับเรียลิตี้เหลือคนเดียวคนเดียวคนเดียวยังไงดีเรียลิตี้คนเดียวตรงนี้กูเดียวโดนอัดเข้ามาเอายังไงเรียลิตี้เรียลิตี้เอาเลยครับแล้วเรียลิตี้โจไปครับตรงนี้ อาร์ บี สี่ที่จะคว้า Booyah มากที่สุดนะครับเพราะเหลือสี่คนนะเอาดิครับเราสแนปเข้าไปครับผมไก่ตันเจาะเข้าไปครับตรงนี้เราโดนไปเจ็ดสิบครับผมเอาดิครับสมิงตามเข้ามาแล้วตูตาตรงนี้ยังไงสแนปให้อยู่ค้ำให้อยู่ดีว่ายังไงดีเอ็นเราสแนปเข้าไปสมิงตั้งไอ้บอลไปทีนึงตูตาตรงนี้ยังค้ำอยู่สันเข้ามาแล้วครับไก่ตันตรงนี้โดนสู้กันมาแล้วดีเอ็นตรงนี้ดาวไปหนึ่งครับผมเอาที่ครับผมยังไงครับ ดี เอ็น ดี เอ็น ตรงนี้เสียไปหนึ่งแล้วเหลือสาม สาม สาม สามยังไง อาร์ บี ตรงนี้ร่างไฟร่างไฟค้ำอยู่ยังไงเจ้าวีเจ้าวีกำระเบิดมากำระเบิดมาแล้ว อาร์ บี เสียไปสองเลยครับตรงนี้เอาดิครับผมยังไง อาร์ บี เสียไปสองแล้วซับเข้าไปจริงซับเข้าไปเรียบร้อยครับผมจบไปสำหรับเกมที่หนึ่งครับผม เอาเรื่องจัด ดี เอ็น มันจัด โอ้เปิดหัวมาด้วยบูย่าเลยครับแหมน้องสาวเรา